สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดพาเพื่อนๆมาที่ วัดหน้าพระเมรุนะคะ ภาพที่อยู่เบื้องหน้าก็คือหลวงพ่อพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องที่งามที่สุดในอยุธยาเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นสมัยอยุธยาเลยนะคะ พามาชมนะคะ พามาชมบรรยากาศภายในนะคะ อันนี้ไลฟ์สดนะคะ ก็คนเยอะเลยขนาดวันนี้วันจันทร์นะ เป็นวันธรรมดานะ คนมาแล้วอยู่ข้างนอกกันก็เยอะนะคะ อันนี้อยู่ข้างในพระอุโบสถนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นสภาพบรรยากาศข้างในนะคะ แล้วก็ อันนี้นะจะเป็น ยันปทุมมาศนะคะ ซึ่งค้นพบเมื่อ ปีกว่าๆนี้เองนะคะ ถามเจ้าหน้าที่ของวัดนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเพิ่งเจอ ยันปทุมมาศนะคะ หรือยันบัวแก้วนะ ที่เจอในพระเนตรข้างซ้ายของหลวงพ่อพุทธนิมิตนะคะ ถ้ามองไปจากตรงนี้เนี่ย จะมองไม่เห็นนะคะ ต้องเข้าไปใกล้ๆเลยถามว่าเขาเจอได้ยังไง เขาบอกขึ้นไปทำความสะอาดพระเนตรนะคะเริ่มทำสะอาดองค์พระก็เลยเห็นยันบัวแก้ว แต่ไม่รู้ว่ามีขึ้นมาในสมัยใดนะคะ ยันบัวแก้วอันนี้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงพระเนตรด้านซ้าย สวัสดีทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศจริงๆนะแอดมาวันจันทร์นะคะ เพื่อจะหลีกเลี่ยงคนนะโหแต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันนะคะ คนเยอะมากๆเลย นะคะนี่ก็จะเป็นพาชมด้านข้างนะคะ ด้านข้างเสาก็จะเป็นเสาแปดเหลี่ยม ลายพุ่มเข้าบินนะคะ แล้วก็ข้างล่างเสาก็จะเป็นกรวยเชิง นะคะ นะคะเป็นเสาแปดเหลี่ยมเรียงกันนะคะ ตัวองค์หลวงพ่อพุทธนิมิตเนี่ยจริงๆแล้วข้างนอกเนี่ยฉาบด้วยปูนนะ ถ้าถามคนเก่าๆนะที่เขารู้นะคะเขาบอกว่า ฉาบด้วยปูนหนาประมาณสัก ร่วม2 เซนได้นะคะ แต่ตัวองค์ท่านจริงๆน่ะ ข้างในเป็นเนื้อสำริดนะคะ ให้ดูนะคะ บางคนมาไม่ได้ดูด้านหลังนะ นี่พาชมด้านหลังนะคะ ว่าด้านหลังมีความงดงามอะไรบ้างเนี่ยสวยนะคะ เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะ สมัยก่อนนะเขาว่ากันว่า ตัวเพชรตัวพลอยที่ใช้ประดับหลวงพ่อพุทธนิมิตเนี่ยจะเป็นของจริงทั้งหมดนะคะในสมัยอยุธยา ต่อมาในเมื่อตอนที่กรุงศรีอยุธยาแตกเนี่ยก็เลยมาลายหายสิ้นนะคะโดนแกะโดนเอาไปหมดนะคะ ปัจจุบันก็เป็นกระจกสีนะคะ กระจกสีประดับนะคะดูข้างหลัง ทรงเครื่องเห็นไหม งามมากเลยนะคะ นะคะเพราะว่าข้างหลังไม่ค่อยมีใครเข้ามาชมเท่าไหร่ ส่วนมากมาไหว้ข้างหน้าเสร็จแล้วก็กลับนะข้างหลังจริงๆก็สวยไม่แพ้ข้างหน้านะคะ นี่เป็นด้านข้างนะคะ นี่มีพระพาหุรัตหรือว่าที่ ต้นแขนด้วยที่รัดต้นแขนด้วยนะคะ นะคะแล้วมีคนมาถวาย ผ้าไตรนะห่มผ้าหลวงพ่อพุทธนิมิตแต่ว่าเขาให้ทำพิธีข้างล่างนะไม่ได้ห่มข้างบนนะคะ ใช้โยงสายสิญจน์เอานะคะถวาย ผ้าห่มสบายทิพย์นะคะ ก็ร่วมทำบุญไปนะคะลายที่เห็นนี่ก็จะเป็นลายพุ่มเข้าบินนะ แล้วก็จะเป็นลายกรวยเชิงข้างล่างนะคะ เป็นเสาแปดเหลี่ยม อันนี้น่าจะ เป็นโครงสร้าง ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วส่วนพวก ลายสีหรือเพ้นท์ต่างๆเลยพวกนี้ก็มาบูรณะใหม่ นะคะ บูรณะมาหลายครั้งแล้วนะคะเนื่องจากวัดนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสมัยอยุธยาตอนต้นเลยนะดูจาก หน้าต่างอันนี้จริงๆไม่ได้เรียกหน้าต่างหรอกเรียกช่องลมดีกว่าเพราะว่ามันเล็กมากนะคะมันค่อนข้างเล็กเป็นช่องลมดีกว่าเพราะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการคำนวณเขากลัวว่าถ้าเป็นเว้นช่องใหญ่ๆไว้เหมือนในปัจจุบันเนี่ยกลัวมันจะพังลงมาเขาก็เลยสร้างหนาเอาไว้ก่อน วิค่า น่าจะเป็น FC มั้ง เมื่อกี้เขามองหน้าแล้วเขาก็หยุด เนี่ยค่ะข้างบนก็จะเป็น ดาวเพดานเขาเรียกดาวหลอมเดือนนะคะซึ่งบางคนเขาเรียกว่าเป็นมงคลจักรวาล ใครอยู่ใต้เพดานในนี้ก็จะมีความ สิริมงคลกับชีวิตนะคะ วัดหน้าพระเมรุเนี่ยหรือพระอุโบสถหน้าพระเมรุเนี่ยน่าเข้ามามากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีแต่ความเป็นมงคลอยู่นะคะเช่นยันโสรสมงคลหรือยันโสรสมหามงคลซึ่งอยู่หน้าประตูเข้าออกนะคะ และยิ่งพระเนตรด้านซ้ายท่านก็มียันปทุมมาศด้วยนะคะแล้วก็ ตัวดาวเพดานที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะมีแต่ความเป็นมงคลเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบดวงไม่ค่อยดี <laughs> เข้ามาก็จะ ทำให้แบบ ผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อเข้ามาก็จะมีแต่ความเป็นสิริมงคลกลับไปนะจากร้ายมาก็กลายเป็นดีนะคะ ในความคิดของแอดนะ ใช่ค่ะมีค่ะมีเนี่ยเดี๋ยวพาคุณกฤษออกไปดูเขาสร้างจำลองไว้ค่ะคุณกฤษสร้างที่หลังนี่เอง นี่ข้างหลังโบสถ์ดีแล้วบอกมาก็ได้เดินพาไปดู เนี่ยค่ะ ตรงนี้มั้งคะ ทำจำลองค่ะทำจำลองใหม่ เนี่ยค่ะทำจำลองใหม่ ประตูนี้ก็เป็นลายรดน้ำนะคะ มาบูรณะครั้งใหญ่ก็ในสมัยรัชกาลที่3นะ บอกอีกครั้งนะคะว่าวัดนี้ไม่ใช่เป็นวัดเดียวที่ไม่โดนพม่าทำลายนะก็มีวัดอื่นที่รอบกำแพงเมืองอยุธยาไม่โดนทำลายเหมือนกันนะคะอย่างวัดแม่นางปลื้มนะคะ วัดสามวิหารหรือวัดต่างๆเนี่ยที่รอบเกาะเมืองอยุธยาเนี่ยก็ไม่ได้โดนทำลายเหมือนกันไม่ใช่วัดหน้าพระเมรุอย่างเดียวนะคะที่ไม่โดนทำลายเพราะว่าพม่า ใช้เป็นกองบัญชาการนะ ที่คุ้มแดดคุ้มฝนเขาก็เลยไม่ทำลายนะคะก็หลวงพ่อก็เลยได้รอดจากการทำลายด้วยนะคะ เห็นหลายโฆษณาบอกว่าเป็นวัดเดียวที่ไม่ได้โดนทำลายแต่จริงมันมีอีกหลายวัดมากเลย นะเป็นสิบสิบวัดนะที่ไม่ได้โดนทำลายเหมือนกันเพราะพม่าใช้เป็นกองบัญชาการนะใช้พระอุโบสถเป็นกองบัญชาการ คุ้มแดดคุ้มฝนเนาะ นะฮะก็จะเป็นรายละเอียดก็จะมีพระเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยวางยงฐานชุกชีท่านนะคะงามๆทั้งนั้นเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีทองนะคะ คนมากันเยอะเลยนะ ก็จะมีวัตถุมงคลให้บูชากลับบ้านด้วยนะคะ มีทำสังฆทานด้วยนะคะ ตอนนี้คนมาที่วัดหน้าพระเมรุเยอะขึ้นเลยเพราะว่าเนื่องจากพวกโซเชียลต่างๆเขาก็ช่วยแชร์กันนะว่าให้กลับมากราบไหว้นะคะ เนี่ยก็เป็นประตูที่3เนี่ยอันนี้ เคยถามคนเก่าๆนะแต่ไม่รู้เท็จจริงประการใดนะเขาบอกว่าสมัยก่อนมันมีบันไดลงมาด้วยนะตรงเนี้ย <laughs> เราก็งงเลยลงมาได้ยังไงนะแต่ตอนหลังเขาก็เอาออกไปอันนี้เท็จจริงประการใดไม่ทราบนะประตูอันนี้นะคะ แต่ถ้าลายก้านขดอย่างเงี้ยตั้งสมัยจอมพลป.ประมาณปี 2500 ลายเทพนมเนี่ยค่ะก้าน เป็นลวดถักแบบขดไปขดมาเงี้ยลายเทพนมสมัยจอมพลป.อันนี้เก่าเลยเหมือนในพิพิธภัณฑ์เลยลายเทพนมแบบเนี้ยก็นิยมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรูปภาพจริงๆให้ดู สวัสดีค่ะ คนก็เยอะนะวันนี้วันจันทร์ คนมามูกันเยอะมากเลยนะ ก็สมควรมาหรอกเพราะว่ามีแต่ความเป็นสิริมงคล นะคะ นะจะเห็นดาวเพดานแอดลงไปแล้วนะว่าดาวเพดานหมายถึงอะไรนะคะมีทั้งหมด9ห้อง9ห้องก็คือ9ช่องนะคะนับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไปถึงจรดนู่นนะก็เป็นเลขมงคลนะเป็นดาวล้อมเดือนนะฮะ หรือมงคลจักรวาลนะคะแล้วก็ตัวบนเสานี้ก็จะเป็น บัวโถหรือบัวกลุ่มนะ ซึ่งสมัยอยุธยาเนี่ยชอบจะใช้อันนี้มากเลยนะจะเห็นที่วัดกุฎีดาวแล้วก็วัด วิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรแล้วก็ที่นี่นะที่ว่าใช้บัวแบบนี้รองรับเครื่องบนนะ อันนี้จะเป็นบัวแวงนะคะ บัวแวง วัดนี้นี่บูรณะกันมาหลายรัชกาลมากๆเลยในสมัยอยุธยานะคะ เห็นเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคุยกับเจ้าหน้าที่คนเก่าคนแก่เขาบอกสมัยก่อนเนี่ยก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะเนื่องจากมันเลือนลางไปตามกาลเวลานะคะเขาก็เลยทาสีขาวทั้งหมดเอาไว้นะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ยันโสรสมงคลนะคะหรือยันโสรสมหามงคล ทางเข้าดีกว่าทางออกคนเยอะมากเลยแต่ปกติเวลาเข้าทางนี้แล้วก็ออกอีกทางหนึ่งนะคะ แต่จริงๆเคยถามเจ้าหน้าที่และวัดแล้วเขาบอกว่าจริงๆมันก็เหมือนกันคือยันโสรสมงคลบางคนก็บอกว่าข้างหน้าทางเข้าอันเนี้ย เป็นยันโสรส เนี่ย เป็นยันโสรสมงคลทางออกตรงนู้นเป็นยันจักรพรรดิแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเป็นยันโสรสมงคลเหมือนกันเลยแต่ว่าต่างกันเฉพาะตัวเลขข้างในข้างในเขาจะเป็นตารางและมีตัวเลข เป็นแบบ เรียงกันไปเรียงกันมาเขาบอกต่างกันที่ตัวเลขแค่นั้นเองนะคะตัวเลขทางเข้ากับทางออกต่างกันที่ตัวเลขนอกนั้นก็คือยัน มงคลโสรสเหมือนกันนะคะ อันนี้ทำขึ้นมาใหม่นะเพราะว่าของเก่านี่ไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจันทร์เกษมแล้วนะ อันนี้คือทำขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็ อันที่สามเหลี่ยมตัวนี้ก็จะที่เห็นสามอันเนี่ยก็คือขังคาว ก็เหมือนกับศิลปะจีนนะคะก็รอสามท่านมาบูรณะก็จะเอาพวกศิลปะจีนมา ผสมผสานด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้บูรณะใหม่ ครั้งใหญ่ก็คือในสมัยรัชกาลที่3นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ให้ดูกันสดๆเลยนะคะตรงนี้ว่า คนมามูกันเยอะขนาดไหนนะคะ ตรงนั้นสังเกตมันจะมีเก๋งจีนอยู่ เห็นเขาติดป้ายเอาไปว่าไปเก๋งจีนในสมัยรัชกาลที่3ที่4แสดงว่าเก๋งจีนอันนั้นนะมีมานานแล้วแล้วเขามาบูรณะใหม่ แต่ไม่มีใครสังเกตนะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ จริงๆนะปกติไม่ค่อยไลฟ์นะคะ จะอัดเป็นวิดีโอเฉยๆวันนี้ ไลฟ์แล้วกันเนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรบ้าง โหแดดแรงว่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้า ฟ้าร้องแล้วก็แป๊บเดียวก็มีแดด อากาศวิปริตแปรปรวนมากๆเลย เนี่ยเก๋งจีนเนี่ย ไม่ค่อยมีใครบอกเลยนะว่ามีแต่จริงๆเนี่ยเขาเขียนไว้เงี้ยแสดงว่ามีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ที่4แล้ว เนี่ยฮะ แล้วเขาบูรณะใหม่ เนี่ย เก๋งจีนเนี่ยนะฮะ และอันนี้จะเป็นแนวกำแพงวัดเดิมแนวกำแพงแก้ว เนี่ยอันเดิมของวัดอยู่ตรงนี้ อันนี้ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเขาจะลงนะเดี๋ยวจะลงให้ ตรงนี้จะเป็นวิหารน้อยนะคะหรือวิหารพระคันธราชนะคะหรือวิหารเขียนสร้างในสมัยรัชกาลที่3เหมือนกันนะคะรูปแบบเขาจำลองมาจากพระอุโบสถ หน้าวัดพระเมรุนะคะ นี่หน้าบันนี่ก็จะเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ หน้าบันโบสถ์ก็จะเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ทรงครุฑ อะไรทรงครุฑทรงครุฑทรงครุฑ สวยไหม คนเยอะมากเลย เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมาเลยนะไม่มีที่จอดรถบอกเลย คนเยอะเกิน เดี๋ยวพาไปดูวิหารน้อย อันนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่3พระคันธรานี้ นำมาจากวัด มหาธาตุนะใกล้ๆนี้เองนะคะ เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวพาไปชมพระคันธราช ศิลปะ ทวารวดีนะคะอายุประมาณ 1,500 ปีเนี่ยเขาเขียนไว้นะ ศิลาเขียวองค์เดียวในโลกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมบานประตูสมัยอยุธยานะ นี่จะเป็นศิลปะในสมัยรัชกาลที่3นะคะเป็นลายปูนปั้นนะจะเป็นลายพันพฤกษานะ นะคะ บานประตูเนี่ย สมัยอยุธยา ข้างบนจะเป็นลายวิมานเทวดาข้างล่างก็จะเป็น ครุฑนะคะ ลายครุฑ เดี๋ยวให้ดูความละเอียดนะ ลายครุฑ วิมานเทวดาแล้วก็ลายครุฑ ข้างล่างก็จะเป็นฐานสิงห์นะคะ เป็นบรรยากาศ นี่ก็จะเห็น ภาพเขียนในสมัยรัชกาลที่3นะคะ เลือนลางไปหมดแล้วนะ นี่พาออกมานะเพราะว่าไม่กล้าพูดเสียงดังเดี๋ยวเป็นการรบกวน บานประตูเนี่ยเขานำมาจากวัดไหนก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าในสมัยอยุธยาแน่นอนนะคะ เฉพาะบานประตูนะคะ พอสมัยก่อนเนี่ย มันมีวัดที่แบบ ล้างไปเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังลงคงเหลือซากประตูฟากประตูเอาไว้อยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเอามาประกอบมาตกแต่งใหม่นะคะ เนี่ยเป็นนะฮะคนก็มานั่งไหว้กัน แต่ก่อนวัดนี้ก็มีคนมาเรื่อยๆแต่ไม่เยอะถึงขนาดนี้นะตอนนี้ก็ได้ ในเรื่องของโซเชียลนะคะก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรกันในเรื่องของการมูอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเราก็ไม่ค่อยดีนะคนก็หาที่พึ่งทางใจกันเยอะก็ดีนะฮะก็มาวัดกัน มาไหว้พระกันดีอย่าไปทำอย่างอื่นนะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะการมูสำหรับดิฉันนะฮะ ถ้าไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครอะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่เลยทำแล้วเราสบายใจ เนี่ยน่ารัก นะคะ พาชมสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวมาดูย้อนหลังกันนะคะ พระคันธราชเนี่ยแอดเคยเห็นอยู่นะในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสัมพยาองค์สีขาว1องค์และที่พิพิธภัณฑ์พระนคร1องค์นะฮะแล้วก็ มาเห็นที่นี่อยุธยาสีเขียว องค์เขียวที่นี่ก็1องค์เห็น3องค์นะ เป็นศิลาเขียวองค์เดียวในโลกน่าจะแกะมาจากหินสีเขียวนะคะ นอกนั้นน่าจะเป็นสีขาวหมดนะคะ อันนี้ได้มาจากวัดมหาธาตุนะคะ ใกล้ๆนี่เองนะ อัญเชิญมานะคะแล้วมาประดิษฐานที่นี่แล้วก็ทำ วิหารขึ้น ครอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคแอดขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเสียงอาจเบาไปหน่อยเพราะว่าตะโกนไม่ได้ในวัดนะคะเกรงใจคนอื่นเขานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ